นายค่ะนายค่ะนายค่ะตัดเก่งตองเขาอ่ะนะ ตัดลงเก่งตองค่ะ พี่น้องครับตัวค่ะอะไร นายค่ะเหมือนฝนพองนายค่ะด้อมหิมก็ อ่า
ขึ้นเลยมาเออแข่งนะ วู้ลูกหอมแล้วมาเหมือนตาลูกหออะไรกัน
น้ำนวงอ่ะ
ว้า เออเมื่อเมื่อเขาก่อนลูกเขาจุ๊บนี่มาหินนั่นน่ะเนอะ เมื่อเมื่อเข้าไม่นะ
เอาลงมือเดือดเจ้าเฮ้ย
โอ้ย
จากไผ่หลงเก้งต้องว่ามีนายค่ะมีนายค่ะ นานค่ะจากไผ่หลง